ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Five Nights at Freddy Defense กันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ใน EP แรกครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีตัวละครมี ผมก็สุ่มมาได้คือชิก้าความฝันร้ายหรือชิก้าในภาค 4 และคือ คัพเค้กแบบคัพเค้กติดเชื้อนี่ แล้วก็คัพเค้กธรรมดา แล้วก็เฟดดี้แล้วก็ชิก้า แล้วก็อันนี้เขาเรียกเป็ดก็ได้แล้วอันนี้คือชิอันนี้เฟดดี้ อันนี้ฟ็อกซี่ เซตที่ผมเล่นมาผมจะมีเซตให้ถ้าเป็นมือใหม่ตอนเราเริ่มเล่นเราจะมีให้เฟดดี้แต่ผมใส่ buff speed คือเร่ง speed หน่อย และคือ คัพเค้กก็ไปใช้นี่ครับ คือเราต้องได้แบบใช้นี่อันนี้เอามาอีโวได้ แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย epic มันอีโวไม่ได้ต้องเป็นแบบใช้นี่ปกติ ไม่ใช่ใช้นี่แบบ epic ไม่ใช่มันนี่ค่ะ โอเค ครับ แล้วก็เต็มตัวก็ไปสู่ด่านแรกเลยครับ let's go กล่องครับกล่องเดียวมา เปิด epic มาปุ๊บ ได้ชิก้า ได้ชิก้าล่างภาค2มา โอเคก็ใส่ลูกบอลใช้นี่เลย ครับ ใส่ได้จะเป็นแบบนี้ โอเคดูน้ำเม็ด สู้มอนนี่ sniper ไม่ได้ โอเค เอาชิก้าล่างภาคแรกเอาไปก่อน แล้วก็เอา ร่างนี้ไปครับร่าง ภาค2โอเค ไปต่อด่านที่2เลยครับ โอเคครับเราอยู่ในด่านแรกของความมืดมาภาคแรกครับ คือ แล้วก็ชิวๆครับเพราะเรามีคัพเค้กติดเชื้อครับ มันก็เลยก็ฟันรัวๆครับแล้วก็รัวๆแล้วฟันรัวๆครับ มันแล้วก็ต้องจะคือตึงเตียวบอลมาครับมาแล้วครับตัวแรกครับแล้วก็แตกไปครับแล้วก็ดาบ1,200นัดที่สองก็วางเฟเดอร์สองทางนะครับแล้วก็วางสองทางเลยแล้วสองทางเสร็จแล้วก็มาแล้วก็จะมาก็ฟันเสียงมาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็จะวางคิก้าคิก้าครับคิก้า ร่างสองครับคิก้าภาคสองแล้วก็เหมือนนะกว่ามันหลุดก็หลุดโอ้โห11เถ้าบอลแต่ตัวสแกนแน่แล้วก็เอาวางป้อมคัพเค้กมาอีกแล้วก็วางคัพเค้กติดเชื้อมาครับสองทางสองทางสองทางแล้วก็มาฟาร์มรัวครับฟาร์มรัวๆเข้าไปแล้วก็ฟาร์มรัวแล้วก็ขายตัวเฟดดี้ไปครับแล้วก็อัพติดเชื้อคลิกแค่เคปด้วยติดเชื้อให้มันดีหน่อยครับเพราะว่ามันจะได้ฟาร์มเร็วครับแล้วก็ฟาร์มเร็วฟาร์มเร็วแล้วอัพไปเรื่อยๆครับจนเบลตามไปเลยถ้าตามไปแล้วก็ตามมาตามมาตามมาถึงไม่ได้14แล้วก็14แล้วก็จะฟาร์มแล้วมาแล้วก็ฟาร์มรัวๆครับรัวๆรัวๆรัวๆ ฟาร์มรัวๆไปเลยครับฟาร์มรัวๆไปเลยครับฟาร์มรัวๆไปเลยรัวๆรัวๆๆๆไปเลยครับ แบบฟาร์มรัวๆครับด่านสองก็ง่ายๆครับ เจอก็เจอครับเจอครับซับเวครับเคก็แตกแล้วเขาก็จับไปด่านที่สามด่านที่สามก็เหมือนแต่ครับผมก็เปิดกล่องครับ เปิดกล่องมาได้ครับเคครับโอ้เกลือ ก็เหมือนกล่องธรรมดาก็ครับเคไม่ต้องหวังมากครับนั่นก็ได้3ตัวให้เกลืออยู่ดีครับเพราะว่าผมก็มาฟาร์มแอบฟาร์มนิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเล่นฟาร์มอยู่โอเค มาสู่ในอันนี้คือ buff ครับผมจะมาสุ่ม buff ให้ตัว ไอคัพเค้กครับจาก buff ระยะเป็น buff damage สุ่มมันได้ให้เป็น buff speed ระยะ damage 2คุ้มสุดแล้ว damage 2คือให้เร่งหรือเอา damage 3ก็ได้ให้มันแรงครับ แล้วก็ต่อไปก็สุ่มของเฟสคัพเค้กร่างโฟครับไอภาค4สุ่มมันได้ไม่จำกัดเวลาคือข้อเสียหนักมากคือ cooldown มันเยอะขึ้นครับแต่นี้มันเป็นตัวตีช้าอยู่แล้วคือให้แนะนำเน้น cooldown ดีกว่า โอเคมันอยู่ในนามบทที่1บทที่3แล้วเหมือนนะครับคือว่าเหมือนกับเฟเดอร์2ตัวและ2ตัวและ2ตัวแล้ว2ตัวแล้วก็ยิง มาเป็นซอมบี้มาแล้วก็รอเงินมาครับแค่ติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อปุ๊บติดเชื้อปุ๊บแล้วก็จะมาฟันตัว2ตัว แล้วโคเอแล้ววาง2ตัวก็วางตัว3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 ตัวแล้วก็วางชิก้าแบบวางซุก้าไปครับร่าง2มาแล้วก็ฟาร์มรัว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  ฟาร์มรัวฟาร์มรัวฟาร์มแล้วก็วางชิก้าภาค4เลยครับหรือฟันลายของชิก้าครับโอเค มาโอเคอัพน้ำแม่อัพน้ำแม่อัพน้ำแม่แล้วครับอัพไปเรื่อยๆแล้วก็อัพไปเรื่อยอัพชิก้าติดเชื้อไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยอัพไปเรื่อยๆ อัพจนแม่งจนกว่าจะให้มันตายครับตายแล้วก็ชิวๆครับชิวๆชิวๆตึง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 หน่อยตึงหน่อยครับเพราะว่า เราก็ต้องอัพเพราะก็อัพแพงหน่อยคือค่าวางของชิก้าฝันลายมันก็ราคา4,000บอสมาครับบอสภาคบอสด่าน3ด่านแรกครับโอเคก็ชิวๆครับข้ามไปด่าน4ด่านเซฟด่านเซฟก็เหมือนกันก็คือทางมันมาตั้งสามสามนะก็วางเฟดดี้แหละครับวางเฟดดี้เขาว่าชิก้าวิ่งไวมาแล้วก็วางแล้วก็วางแล้วก็ฟาร์มฟาร์มรัวแล้วก็ฟาร์มรัวก็เอาวางชิก้าติดเชื้อมาติดเชื้อมาปุ๊บแล้วก็ขายเฟดดี้ไปทิ้งแล้วครับเพราะตรงนี้มันตี AOE ครับ AOE แบบ360องศาก็ชิวๆครับชิวๆชิวๆแล้วก็ฟาร์มรัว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  ฟาร์มรัวแล้วอัพแล้วก็อัพจนให้ตามมาตันแล้วตันแล้วก็วางตรงนั้นอัพแล้วฟาร์มรัวฟาร์มรัวแล้วก็ฟาร์มรัวแล้วฟาร์มรัวแล้วฟาร์มรัว แล้วก็อัพเลยครับจนแล้วก็จนเอฟสีแล้วอัพแล้วก็ไปสีแดงแดงแดงแรงว่าเป็นแรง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 ก็อัพแล้วก็วางจิกล่างฝันร้ายมา ครับเอาไปก้านสองก่อนแล้วก็อัพภาพสอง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 แล้วก็ฟาร์มรัวฟาร์มรัวครับมาเยอะยังไงก็เติมในเอครับปุ้ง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 แต่คือบอกให้ฮะไอชิก้าฝันร้ายคือตีแบบเป็นสเปซนะครับ ตีแบบสเปซแต่ของคัพเค้กแบบติดเชื้อ มันก็เป็นแบบตี AOE ครับก็ดีหน่อยครับสำหรับมือใหม่โอเคก็รอเอฟเกบอสมาแล้วครับบอสก็คือเฟรดดี้ครับคือมันจะเลือดเยอะหน่อยก็เกมมันเยอะเลยเจออะไรแล้วก็ฟังรู้ครับเจอบอสเจอ2ตัวครับครับล่วงล่วงแล้วก็เหมือนนะครับดันแต่ซีฝันร้ายคือเหมือนก็ว่างของเฟรดดี้ครับเหมือนเดิมแต่ผมได้แบบใช้นี่ครับเอามาแบบสีเขียว ใช้นี่หรือไม่ใช้ก็ได้ครับคือแล้วก็เหมือนก็วางตัวติดเชื้อแล้วครับเคปวางรัวแล้วฟันมันฟันรัวแล้ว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 ก็ขายเฟรดดี้แล้วก็อัพไปเรื่อยอัพไปเรื่อยแล้วก็ เอาฟันรัวแล้ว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 ฟันรัว พอไปดูคนพูดไปหน่อยเพราะว่าตรงผมเล่นเกมแล้วก็ฟันรัวแล้วก็กดฟันแล้วก็อัพเก็บเอาเก็บแม่ปุ๊บ แม่เสร็จก็รอครับรอไปเรื่อยๆครับรอแล้วก็รอวางป้อมครับเคปไปครับป้อม sniper ไปครับ3ตัว สามตัวตึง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 แล้วก็เอาคับให้ตันเลยครับว่ากลัวมันหลูมาทั้งหน้าทางบอสแล้วก็ฟันมันรัวครับเหมือนเดิมครับชิวๆว่าฟันมันรัวครับฟันมันรัว <coughs> พอไปด้วยพูดไวเกิดเจ็บคอ แล้วก็วาง ชิก้าร่างสี่ไปแล้วครับร่างวางเลยร่างสี่ โอเคฝันร้ายครับฝันร้าย อัพตัวขั้นแดงกับร่างสองมาด้วย โอเคครับก็มาครับด่าน ชิก้าติดเชื้อครับแน่นอนล่วงแล้วก็ไปดูในด่านที่6เลยครับด่านที่6ฝันร้ายก็ด่านสุดท้ายแล้ว ก็เหมือนเดิมที่ผมสอนคือเอาวางเฟดเด้ไปครับวางเฟดเด้ใช้นี่ก็ใช้ธรรมดาก็จะใช้นี่ดีกว่าถ้าออกมาง่ายๆคือแม่งคือรูดตัวนึงไม่เป็นไรครับเรามีครับคิดติดเชื้ออยู่ติดเชื้อเสร็จก็ นั่นแหละครับอัพเป็นเลเวล3เลเวล3เสร็จก็อัพแล้วก็วางตัวนึงครับแล้วก็ตัวมันเหลือไปแล้วเฟดเดย์ก็โอ้โหบ้านเกือบแตกเฮ้ยเกือบโดนสแกนหน้า สวย เจ็บคอ ว่าไว้ด้วยพูดไว้เกินเจ็บคอเกิน โอเคครับเราเจอครับแล้วอัพบอสแล้วก็อัพ ชิก้าแบบฝันร้ายไป ฟันละตึงๆครับฟันละตึงๆแบบฟันรัวๆครับฟันรัวๆฟันรัวๆโอเคแล้วรอตาน รอนี่คือ ร่างสองมาแล้วครับร่างสองมาแล้วครับ นี่คือเจอบอสแล้วแต่สุดท้ายก็จบเลยครับแล้วก็รอสุ่มครับแน่นอน แน่นอนสุ่มปุ๊บเกลือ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  เกลือ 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 แล้วก็ดูสุ่มแล้วก็ให้นี่ก็จบแล้วก็ดูครับตัวมันเยอะอยู่ แล้วก็ขายตัวกิ้งไปแล้วครับตัวเก่าๆอ่ะขายไปเลย ให้ได้ให้30เหรียญแล้วก็ใช้แต่ตัวเท่ๆมาแล้วก็คือคิกติดเชื้อครับตึงๆตึงๆมากเลยครับ ตึงๆเลยครับตึงๆ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ ก็มาสุ่มครับเลือกตรงอันสุดท้ายเหมือนเดิมครับ เกลือ เกลือโอ้เกลือโอ้ดีได้ ชิก้าภาคสองมาโอเคเกลือเหมือนเดิมตัวทองออกยากมากเลยโอ้ตายแล้ว โอ้ ไปดูคลิปต่อไปเลยครับกับวันดันเลยครับ โอเคครับเราอยู่ในคืนที่2นะครับมาแล้วครับเหมือนนะครับผมก็มีเฟนไนเฟนเดย์ภาคกลางเสกกับฝันร้ายแหละแล้วก็เหมือนนะครับอัพเกตเราไปแล้วก็วางที่กาติดเชื้อไปพอซื้อแค่ติดเชื้อไปครับแล้วก็เหมือนเดิมอัพให้ตัวนั้นให้เต็มครับเฟดดี้ฝันร้ายแล้วก็อัพให้ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตาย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 แล้วก็อัพเขาเคสได้3ตัวให้ตายแล้วครับเพราะว่ามันมารู้เพราะมันอาจจะเริ่มยากขึ้นแล้วคือเริ่มยากบอสมาครับชิวๆครับตึงๆแล้วมันจุดด่านที่2แล้วครับด่านที่2ก็เหมือนเดิมครับ มันจะยากเพราะไอ้นี่ครับไอ้บอนนี่ครับบอนนี่เลือดเยอะมากครับเลือดเยอะมาก มากสุดก็เป็นแบบนี้ครับแล้วก็โหมาจะรัวๆมันเราเขาว่าผมเล่นสปีดกูสิบครับครอบคอไปด้วยครับแต่ถ้าผมเจ็บคอไว้ว่าผมคอพังแล้วมั้ง <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือก็ตึงๆหน่อยครับตึงๆหน่อยโอเคถึงบอสแล้วก็บอสเหมือนนะครับไอ้ฟ็อกซี่ครับไม่ใช่ฟ็อกซี่เพชรจำไม่ได้แล้วครับตัวอะไร <laughs> เริ่มไปแล้ว น่าจะเฟดดี้ชิก้า ฟ็อกซี่ น่าจะลืมแล้วก็เอาเฟดดี้แล้วก็มาอยู่ในด่านเนี่ยครับด่านทหารของเฟดดี้ครับมาครับ เหมือนทำได้ชิวๆครับคือเราก็เอาตัวที่เอามาจากซีซั่น3อะชิวๆครับชิวๆชิวๆอยู่ โอเค เงียบสักพักของเขาเขาเก็บคออยู่ <laughs> พูดยาวๆแล้วก็เลขคูณ5ไปเลยครับ ฟองรัวๆครับฟองรัวๆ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  แล้วก็วางครับเคฟ sniper ครับวางไปเลยครับ2ตัว โอเคชิวๆเขาดันชิวๆหน่อย ก็มันก็ไม่ยากครับเพราะหลับสลัดหรือเอาเซฟของหอนมาก็ได้ผมเอาเซฟแบบนี้ชิวๆครับฝั่งนั้นแล้วก็เจอบอสครับบอสเฟดดี้ในทหารแตกครับแล้วก็ดันได้2ครับมันจะมา4ทางหน่อยเราก็ต้องวางเอาเฟดดี้หวานไลมาวางทีละตัวครับวางคือเร่งตังแล้วก็วางคือกลัวมันเข้าบ้านแล้วก็คือเอาตัวนั้นมาครับคาเฟ่ติดเชื้อมาครับสายกับเร็วสายรัวๆเกือบบ้านแตกครับแล้วก็ผมก็สุ่มได้ไอตัว แต่ไม่ได้แล้วครับผมลืมไปแล้วผมไม่ได้เล่นเกมเฟดดี้มา น่าจะตัวหน้ากากก็ลืมไปแล้ว มอนนี่มอนนี่มอนนี่ <laughs> มอนนี่ลืมไปแล้วขอโทษขอไว้ด้วยครับถ้าคนได้แฟน FC ของแฟนแอนเฟดดี้ขอไว้ด้วยผมลืมก็วางคัพเค้กเหมือนเดิมครับคัพเค้ก sniper ก็ด่านก็ไม่ได้ยากครับเพราะถ้าเรามีตัวกากาก็ไหวอยู่ครับแน่นอนครับ อัพตามหมดแล้วก็อัพตามให้หมดครับตัวนั้นก็ดีหน่อยครับอายา40ก็แพ้ sniper หน่อยแค่45เอง <laughs> แนะนำนะขอให้ไอเน้น buff ให้เน้น buff น้ำเมจแรงเพิ่ม cooldown ดีกว่ามันจะดีแล้วก็เจอเนี่ยครับ ตัวใหม่ครับตัวใหม่ของใน Tower Freddy Tower Defense ครับ แบบเดินไวหน่อยมันเดินคือก็เอาคิดก็นานหน่อยครับคือขายตัวนั้นก็ไปให้เล่นมันก็เหมือนกับด่านที่3ครับด่านที่3คือฟันด่านบทที่2ครับโคตรตึงครับโอ้โหบ้านเกือบแตก <laughs> บ้านเกือบแตกเตี้ยงกระโดดสแกนหน้าแล้วก็อัพเหมือนกันครับ ตึงๆครับตึงๆตึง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  ตึงครับตึงมากครับตึงมากโหด่านนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้วครับถ้าตัวไว้ที่ตัวเราได้มาแต่เป็นท่านพาก็ตึงๆหน่อยครับก็วางเหมือนตัวเดิมครับที่ผมสอนไปแล้วก็ดูคลิปตัวอย่างที่เร่งเวลได้ครับถ้าคุณดูไม่ทันก็ stop ไปเลย stop ไปเลยครับเพราะเราก็ไม่เล่นคือเราก็เล่นคลิปแหละมันก็นานหน่อยครับใช้เวลานานหน่อยโอเค ก็จะสู่ถึงใกล้จะถึงเป็น11แล้วก็รอตึงๆครับรอไปเรื่อยครับอัพไปเรื่อยครับอัพตัวให้มันตามไม่หมดแหละครับ ถ้าได้ตัว shiny ก็เอามาก็ได้ครับตัว shiny หรือไม่เอาตัวมาก็ได้ครับโอกาสเอา shiny ก็มากน้อยมากไปหน่อยครับ ออกยากมากใช้นี่อ่ะ <laughs> ถ้าใช้นี่ก็บวก damage 25% และผมเคยได้บัตรจำคือจำกัดเวลามันคือข้อเสียหนักหน่อยคือ cooldown นานหน่อย คือนั่นน่าจะเหมาะกับตัวที่ตีไหวมากกว่า โอเคก็จบ แล้วก็มาสู่ในด่านเนี่ยครับด่านทหารครับนี่คือด่านบทที่3ครับ ก็จะตึงหน่อย คือมันก็มา3ทางแหละ แต่นี่ไม่ใช่ครับมันด่าน <laughs> ด่านก็ยากหน่อยครับ เพราะว่า มันก็จะมาทางเนี่ยครับทางนั้นทางนี้ก็ ยากๆหน่อยครับ มันเดินม้วนนั่นแหละ ใช้ตัวธรรมดาสู้ได้ครับ แต่ถ้าเราต้องใช้ตัว season pass จะดีกว่า โอ้ season pass มันจะดีหน่อยครับ ดีหน่อยคือ แล้วก็วางเหมือนเดิมครับ คือก็ดูเซตเลยครับที่ผมเด้งเวลไว้อะ เอานานๆก็ดูไว้ครับจำไว้แล้วเล่น tower เล่นเล่น ดูหน่อยว่าบอสจะออกมาทางไหนก็มือก็วางชิก้าล่าง ฝันร้ายไปแล้วครับ คือภาคสี่แหละแน่นอน วางภาคสี่ไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงเวล15ครับ ผมต้องเล่นรีวิวครับมันนานนั่นก็เจอบอสครับบอสตัวไหนไม่รู้คือบอสวันนี้ทหารครับ แล้วก็มีบอสก้าครับชิวๆครับแตกเรียบร้อยจุบๆแต่ต่อไปก็ถึงเราก็มาเล่นบทน้ำมอนครับโอเคน้ำมอนก็จะตึงหน่อยครับ คือด่านแรกของทหารมันก็เริ่มมองเลือดเยอะขึ้นครับแล้วก็เอาเฟดดี้ร่างฝันร้ายมาฟาร์มครับ คือตัวต้นเกมก็ดีมากก็ดีอยู่ครับ คือดีกลางๆครับก็ดีอยู่แล้วครับ ดีมากให้ต้นเกมครับกลางเกมก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่าเราเพิ่มความยากไป มาเยอะก็ตีรัวๆครับ เราก็เอาเพิ่ม buff damage 2มาให้มันแรงขึ้นหน่อย แล้วก็เหมือนแล้ววางชิก้าครับวางชิก้าฝันร้ายไว้นะครับ มันก็จะตี splash หน่อย ตึงๆหน่อยครับ ตึงๆหน่อย อาจจะถึงเวล12แล้วก็รอครับรอเงินก็อัพจะให้มันเป็นตัวแบบอัพแพงมากครับ คือเกมนี้สนมเนี่ยมันจะส่งแสงคือจะตามหมดของ คือคอมดิเฟกคมเล่นมาแล้ว คือเขาจะตามเส้นนี้แหละ แต่คือแต่เป็นนายเฟดดี้ก็เกมก็ดังอยู่แล้ว คือเรียกความยากคือหมอจะเลือดเยอะก็ ขอไว้ด้วยเออหน่อยแล้วก็จบ ต่อไปก็ด่านที่3ครับของหมวดอีง่ายครับ ด่านง่ายก็ชิวๆครับง่ายๆชิวๆชิวๆครับด่านง่ายๆ คือมันจะมาแค่4ทางก็เราก็ต้องดูวางจุดทางด้วยว่ามองมาทางไหน โอเคครับมองทางไหนก็ต้องดูทางด้วยครับ โอเคก็วาง ครับเคติดเชื้อไปครับ เอามาเคลียร์ลูกน้องแหละเขาว่าเลือดมันเยอะแต่เราก็น้ำมันมันน้อยแต่มันตีไว้มันตี AOE ก็ดีนะครับ wave 7ตึงๆครับ wave 7ตึงๆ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 ตึงโอเคตึงๆหน่อย แล้วก็ผมก็ได้ buff มาครับ buff ของในเฟดดี้มาครับเอามาประดับเป็นเฉยแหละแล้วก็วางตัวปืนใหญ่มาอีกสองตัวสามตัวแหละ อัพไม่เต็ม แล้วน้องก็เจอบอนนี่รถถังไม่เป็นไรครับก็ชิวๆก็ชิวๆชิวๆ ก็จะตึงหน่อย ก็ดูคลิปที่ผมวางเลยครับ ก็วาง buff มาสองตัวเพราะว่าอายามันไม่ถึงคืออายาโคตรซานมากเลยครับ คือให้แนะนำว่ากิน buff เอายาสามดาวนะครับ มันจะดีหน่อย และคือไอ้มอนนี่คือบอมอนนี่ทหารผมเอา buff damage ต่อมาก็เจอบอสมาครับบอสเลือด50,000ใช้เวลานานมากครับกว่าจะตีนะรัวๆแล้วรัวๆๆไปแล้วก็ขายตัวนึงก็ขาไปตัวนึงครับเรื่อง damage แล้วก็จบครับชิวๆจบแล้วครับตุ๊กตาความมืดหรือว่าจำชื่อไม่ได้ผมก็ลืมไปแล้ว โอเคก็ buff ซื้อมาครับไอ้บ้าหุ่นยนต์มาอินเลสครับ เลสครับโอเค ก็สำหรับนี้ก็พอกันนี่ครับเกมเฟสเกมมานั่นครับเกม Five Nights and Defense ก็ขอละ1 ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็รอ EP ที่2นะครับนี่เราไปก่อนสวัสดีครับ